สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมนะครับ Ford นะครับ สาขาบางบอนนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรถตัวนะครับ Ranger นะครับรุ่น DBL นะครับ XLT นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมสีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้นะครับดาว 29,000 บาทนะครับผม ได้ของแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วรถหน้าตาออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมนะครับ Ford นะครับ สาขาบางบอนนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพามาดูรถตัว Ranger นะครับ รุ่น DBL นะครับ XLT นะครับผม สีดำหล่อๆคันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้นะครับ ดาว 29,000 บาทนะครับ ได้ของแต่งอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมพาดู เดินดู รอบคันก่อนนะครับผม นะครับ รถแต่งให้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคา 902,000 บาทนะครับเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม นะครับ รถโดยรวมทั้งหมดนะครับ ดาว 29,000 บาทแต่งให้ตามรูปเลยนะครับผมตามคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตัวล้อนะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะจะเป็นเซ็ตล้อของยางคอสมิกนะครับผมนะครับซีรีส์ยางจะ265 นะครับ 70 นะครับผม 16 นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะครับผมชอบลายไหนนะครับจิ้มมาได้เลยนะครับเรามีให้เลือกมากกว่า 50 แบบ นะครับผม นะครับนี่นะครับ แต่งออกมาแล้วสวยนะครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นล้อหลังนะครับผม ไซส์ยางเท่ากันหมดนะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับผม นะครับ มาด้านหลังเลยนะครับ รุ่น XLT นะครับผม ตัวกันชนหลังเดิมๆ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ฝั่งละเซ็นเซอร์ถอยนะครับผมฝั่งละ2จุดนะครับผม นะครับ อันนี้เลยนะครับผม นะครับ ดูมุมท้ายสวยๆครับผม นี่จะเป็นมุมสูง นะครับ ดูฝั่งขวา นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างในนะครับ นี้จะเป็นภายในรถนะครับ 4 ประตู XLT DBL นะครับ ด้านในนะครับตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับสีดำนะครับเดินได้ สีเทานะครับแบบนี้เลย นะครับผม มุมกว้างๆนะครับ นี่จะเป็นภายใน ห้องโดยสารนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะตามที่ผมแจ้งนะครับผมนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับเป็นหน้าจอ8นิ้วนะครับตัวนี้ รองรับตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผมเป็นหน้าจอ Sync 3นะครับผม นี่ก็จะเป็นภายในนะครับ นี่เลยนะครับผม ลูกค้าท่านไหนท่านใดสนใจนะครับ ชอบแต่งตามรูปตามคลิปนะครับผมคันนี้ดาว 29,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่งให้ตามคลิปเลยนะครับแต่งให้ตามรูปเลยนะครับผม โทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ063นะครับ356นะครับผม9593นะครับ หรือว่าชอบแต่งเป็นแบบไหนนะครับก็ โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับผมนะครับเรามีให้เลือกนะครับว่าลูกค้าชอบแต่งเป็นแบบไหนนะครับผม นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับรบกวนฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ช่อง YouTube นะครับ Ford by ต๋องอีสานซิ่งนะครับผม นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ063-356นะครับผม9593นะครับ โอเค ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับตัว Ford Ranger นะครับรุ่น DBL นะครับ XLT นะครับ แต่งด้วยงบดาวนะครับ 29,000 บาทนะครับ แต่งออกมาแล้วนะครับ ถูกใจ หรือเปล่าครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถนะครับโทรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับที่เบอร์นะครับ 063-356-9593 นะครับผมนะครับ หรือที่ เพจนะครับผม Ford บางบอนนะครับโปรโมชั่น Ford นะครับพิเศษสุดๆนะครับผม นะครับ สะดวกช่องทางไหนนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ